พี่น้องครับคุณไม่จำเป็นต้องเศร้าหมองตลอดไปคุณไม่จำเป็นต้องอยู่ภายใต้ความหวาดกลัวความวิตกกังวลอีกต่อไปไม่จำเป็นทำไมรู้ไหมเพราะพระเจ้าเป็นกำลังเข้มแข็งของคุณทำไมเราไม่ต้องอยู่ภายใต้การหวาดกลัวและวิตกกังวลเพราะว่าพระเจ้าทรงสัญญาว่าพระองค์จะประทานชัยชนะให้แก่คุณเพียงแค่คุณพึ่งพาพระองค์คือไม่ใช่พึ่งสติปัญญาตนเองเพื่อจะแก้ไขปัญหาต่างๆแต่หันมาพึ่งพาพระเจ้าพึ่งในสัญญาของพระเจ้าพระเจ้าสัญญาว่าจะมีชัยชนะพระองค์สัญญาว่าจะเปลี่ยนร้ายกลายเป็นดีฉันขอเชื่อใจในพระองค์แล้วไอ้ความหวาดกลัวจะไม่มีที่ยืนในชีวิตของคุณวันนี้หากคุณเป็นคนหนึ่งที่ตกลงไปในหลุมพรางอันแสนเศร้าของความหวาดกลัวของความวิตกกังวลคุณกำลังถูกกดดันด้วยสิ่งนี้วันนี้กำลังเครียดกำลังกลัวเลยสิ่งที่คุณต้องทำก็คือจงร้องทูลต่อพระเจ้าขอพระเจ้าประทานกำลังและชัยชนะให้กับคุณคือเราต้องไม่อยากอยู่ในหลุมนั้นแล้วตอนนี้เราตกในหลุมแห่งความกลัวความเครียดใช่ไหมแล้วเราก็นั่งเครียดนั่งกังวลต่อไปเนี่ยมันออกไม่ได้คนที่จะออกเนี่ยก็คือว่าเอาละฉันไม่อยากอยู่แล้วไอ้หลุมเนี่ยไม่มีความสุขเลยชีวิตคริสเตียนแบบไม่มีสันติสุขไม่มีความชื่นชมดีไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วมีชีวิตคริสเตียนแบบชื่นชมดีกว่าแต่ฉันออกจากหลุมนี้ยังไงดีขอพระเจ้าประทานกำลังและชัยชนะเหนือความหวาดกลัวให้กับฉันด้วยเถิดฉันไม่อยากจะมีชีวิตอยู่ที่ภายใต้ความหวาดกลัวอีกต่อไปแล้วเราจะเสริมกำลังเจ้าเราจะช่วยเจ้าเราจะชูเจ้าด้วยมือขวาอันมีชัยของเราจะช่วยเจ้าให้เจ้ามีชัยชนะได้ไม่ใช่โดยกำลังของเราในข้อนี้บอกว่าอย่ากลัวเลยเพราะเราอยู่กับเจ้าอย่าขยาดเพราะเราเป็นพระเจ้าของเจ้าคำว่าขยาดหมายถึงการท้อใจสูญเสียความหวังสิ้นหวังผมอยากจะหนุนใจพวกเราผู้เป็นประชากรของพระเจ้าว่าเราอาจจะถูกโจมตีด้วยความหวาดกลัวต่างๆนานาหลายครั้งเรามีกำลังที่จะสู้ความหวาดกลัวได้มันมันเสียวๆมากเราก็ไว้ใจในพระเจ้าได้แต่ก็มีหลายครั้งเหมือนกันที่เราอ่อนกำลังแล้วก็ตกลงไปในหลุมแห่งความหวาดกลัวนั้นไม่เป็นไรมันเราเป็นคนมันก็ตกลงไปกันได้พลาดกันได้ดาวิดสุดยอดวีรบุรุษของพระเจ้าตอนเขาเป็นวัยรุ่นโกไลแอทโอ้โหสูงสามเมตรกว่าทหารร่างยักษ์ดาวิดไม่กลัวเลยเอาสลิงไปพร้อมก้อนหินห้าก้อนไปสู้กับโกไลแอทแล้วมีชัยชนะเพราะพระเจ้าเสริมกำลังดาวิดโอ้โหวีรบุรุษยิ่งใหญ่ไม่หวาดกลัวแต่ถ้าเราอ่านต่อไปหลังจากนั้นไม่นานนักดาวิดหวาดกลัวกลัวมากกลัวว่าซาอูลจะฆ่าเขากลัวว่าเขาหนีไม่รอดแน่ๆเลยจนต้องไปขอพึ่งพาศัตรูดาวิดตกลงไปในหลุมแห่งความหวาดกลัวแล้วก็การตกลงไปนั้นก็ทำให้เขาพบกับความอัปยศความอับอายและการสูญเสียมากมายแต่ว่าชี้เห็นว่าก็เป็นกันได้บางครั้งก็พลาดกันได้ดังนั้นคนของพระเจ้าครับวันนี้หากคุณกำลังหวาดกลัวอยู่ไม่เป็นไรเป็นกันได้พลาดกันได้ดาวิดก็ยังพลาด ก่อนหน้านี้อาจจะเป็นเมื่อวานนี้เมื่อวานซืนหรืออาทิตย์ที่ผ่านมานี้ท่านอาจจะนั่งร้องไห้ท้อแท้สิ้นหวังหมดกำลังใจกับปัญหาที่เจอ พี่น้องครับวันนี้โอกาสกลับมาอีกครั้งเหมือนกับโอกาสที่กลับมาสู่อิสราเอลในสมัยโยชูวา จงลุกขึ้นมา พึ่งพาพระคุณของพระเจ้า อธิษฐานพึ่งพาพระเจ้า ต่อสู้กับปัญหาที่กำลังเผชิญนั้น และเลือกที่จะปฏิบัติตามพระวจนะของพระเจ้าเลือกปฏิบัติตามพระคำของพระเจ้า พระคำของพระเจ้าสอนท่านอย่างไรในการเผชิญกับเหตุการณ์นี้ค้นหาอ่านอ่านอ่านหาแล้วท่านจะพบ พระคำของพระเจ้ามีคำแนะนำไว้แล้วว่าท่านควรจะทำอย่างไรกับเหตุการณ์นี้ลุกขึ้นมาลุกขึ้นมา เลิกอ่อนแอเลิกท้อแท้เลิกหมดกำลังใจ ลุกขึ้นมา ผมเชื่อว่าเราแต่ละคนคงมีประสบการณ์แบบนี้ด้วยพระเจ้าเคยช่วยท่านในอดีตแล้ว แล้วเป็นไปได้ยังไงวันนี้พระองค์จะช่วยท่านไม่ได้เพียงแค่ท่านเข้ามาหาพระองค์โดยวิธีเดิมๆนี่แหละ ไว้วางใจในพระองค์ฝากมอบไว้กับพระองค์แล้วท่านจะเห็นการช่วยกู้ซึ่งมาจากพระเจ้าที่ผ่านมาดูเหมือนไม่ไหวดูเหมือนไม่มีทางออก แล้วก็ตอนนั้นจำได้จิตวิญญาณเราก็ไม่ได้เข้มแข็งอะไรนะเอาเรื่องเรื่องพระเยซูพระเยซูก็ไม่เอาอะไรมากมีความเชื่อน้อยเหลือเกินแต่สังเกตไหมมันผ่านมาได้ คือไม่ใช่ตอนนั้นความเชื่อเข้มแข็งก็เลยผ่านมานะโอ้ตอนนั้นก็จะทิ้งพระเจ้าอยู่แล้วเชียวนะนะเอาพระเจ้าไม่เอาพระเจ้านะนะความเชื่อก็อ่อนแอนะสงสัยก็เยอะ จิตวิญญาณก็อ่อนแอไม่ไหวแล้วแต่มาถึงวันเออมันผ่านมาได้ไงวะแล้วก็ไอ้สิ่งที่ผ่านมาพระเจ้าทรงเปลี่ยนให้มันกลายเป็นดีด้วยสรรเสริญพระเจ้า วันนี้ก็เช่นกันพระเยซูยังคงสามารถประทานชัยชนะให้กับคุณท่ามกลางเหตุการณ์ที่คุณกำลังเจออยู่นี้ได้ ฉันสามารถเผชิญทุกสิ่งได้โดยพระเยซูผู้ทรงเสริมกำลังฉันวันนี้สถานการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นกับท่านนั้นท่านสามารถถวายเกียรติแด่พระเจ้าได้ทนมันได้ ทำมันได้โดย พระองค์ผู้ทรงเสริมกำลังท่าน ทำอย่างไรดีจึงเลิกทำบาปง่ายนิดเดียวครับก็คือ จง ทำตามพระวิญญาณจงตอบสนองตามที่พระวิญญาณสอนเราในสถานการณ์ในเหตุการณ์และในสถานะที่เราอยู่ในเวลานี้ เราสามารถดำเนินตามพระวิญญาณได้โดยการ ถวายตัวแด่พระองค์ ยอมจำนนต่อพระองค์ข้าแต่พระเจ้าขอมอบชีวิตเป็นของพระองค์ขอยกชีวิตให้กับพระองค์ หากเราอ่อนแออ่อนกำลังให้เราทูลขอกำลังจากพระเจ้าข้าแต่พระเจ้าขอประทานกำลังให้ข้าพระองค์ที่จะเดินตามพระวิญญาณไม่ตอบสนองต่อเนื้อหนังแต่ตอบสนองต่อพระวิญญาณด้วยเถิดและพระองค์จะประทานกำลังเรี่ยวแรงอย่างมากมายให้แก่ท่าน ที่สามพระพรที่พระเจ้าประทานให้พระองค์สัญญาว่าจะทรงเสริมเรี่ยวแรง เสริมเรี่ยวแรงนี้ เป็นพระพรที่จำเป็นเหลือเกินสำหรับ เราทั้งหลายผู้ติดตามพระเจ้า บางคนชีวิตของเขาได้รับการซ่อมแซมได้รับการเปลี่ยนแปลงชีวิตของเขาตั้งมั่นอย่างรากลึกอยู่ในพระเจ้าไม่เปลี่ยนแปลงแต่เขาขาดกำลัง ขาดความแข็งแกร่ง เป็นเหมือนกับนักรบที่ใส่ชุดเกราะพร้อมแล้วเตรียมพร้อมรบทุกอย่างแต่ไม่มีแรงที่จะถือดาบและถือโล่ แม้นหัวใจจะเต็มร้อยที่พร้อมที่จะสู้ศัตรูแต่ว่าเขาขาดสิ่งหนึ่งคือขาดกำลัง มีหลายครั้งในชีวิตของเราที่ผ่านมาเราก็ หัวใจเต็มร้อยตั้งใจอยากจะปฏิบัติรับใช้พระเจ้าอยากจะทำดีๆเพื่อพระเจ้าอยากจะใกล้ชิดติดสนิทกับพระเจ้าแต่มันไม่มีกำลังมันไม่มีเรี่ยวแรง พระพรที่มาถึงในหนึ่งเปโตรบทที่ห้าข้อที่สิบนี้คือพระเจ้าเองจะเป็นผู้เสริมกำลังเสริมเรี่ยวแรงแม้นคนหนุ่มๆจะอ่อนเปลี้ยและเหน็ดเหนื่อยชายฉกรรจ์จะล้มลงทีเดียวแต่คนเหล่านั้นที่รอคอยพระเจ้าจะรับการเสริมเรี่ยวแรงใหม่วันนี้หากคุณรู้สึกอ่อนแรงอ่อนล้าโอ้จะ ฝ่าฟันสองศูนย์สองสี่นี้ไปได้อย่างไรเนาะ ให้รอคอยพระเจ้า พึ่งพาพระเจ้าและรอคอยขอพระเจ้าเสริมกำลังฉันด้วยเถิดแล้วก็ไม่ต้องไม่ต้องมีกำลังนะรอรอแล้วพระเจ้าเองจะเป็นผู้ทำพระองค์จะเสริมกำลังเรี่ยวแรงแล้วท่านจะบินขึ้นด้วยปีกดุจนกอินทรี วันนี้ไม่ว่าปัญหากับดักของศัตรูความบาปหรือหลุมพรางอันน่าสลดอะไรก็ตามที่พยายามดึงท่านออกไป ให้ละทิ้งพระเจ้าให้มีไม่มีความสุขชั่วชีวิตผู้เลี้ยงของท่านไม่มีทางอยู่เฉยและพระเจ้าผู้ทรงฤทธานุภาพสูงสุดไม่มีสิ่งใดเลยพระองค์ทำไม่ได้พระองค์จะช่วยกู้ท่านพระองค์จะฉุดท่านออกมาออกจากเงื้อมือของศัตรูพระองค์จะทรงช่วยท่านอย่างแน่นอนวันนี้พระเจ้ากำลังเรียกว่าลูกเอ๋ย ลูกเอ๋ย เราอยู่นี่เราพร้อมที่จะช่วยเจ้าเราเองไม่ใช่เจ้าเราเองจะเป็นผู้ฟื้นจิตวิญญาณของเจ้า รับเอาด้วยความเชื่อง่ายๆสิ่งที่พระองค์ทำเสมอกับลูกของพระองค์ตลอดประวัติศาสตร์ในชีวิตของผมที่ผมติดตามพระเจ้ามาผมเห็นในตัวผมและคนมากมายสิ่งที่พระเจ้าทำเสมอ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 คือพระองค์ทรงฟื้นจิตวิญญาณพระเจ้าทรงฟื้นจิตวิญญาณของข้าพเจ้า พระองค์ทรงนำข้าพเจ้าไปในทางชอบธรรมเพราะเห็นแก่พระนามของพระองค์ ข้อนี้คงจะคุ้นเคยกันอยู่ในสดุดีบทที่ยี่สิบสาม ในสดุดีบทที่ยี่สิบสามเป็นสดุดีที่แสดงถึงความเมตตาอย่างเหลือล้นของพระเจ้าที่มีต่อผู้ที่ติดตามพระองค์ จิตวิญญาณใดก็ตามที่ได้พบกับพระเจ้าจะพบกับพระเมตตาเหลือล้นมันช่างเป็นจิตใจที่มีความสุขจริงๆสำหรับจิตวิญญาณที่พบกับพระเมตตาของพระเจ้า ในพระธรรมสดุดีบทที่ยี่สิบสามในข้อที่อ่านไปคือข้อที่สามแต่ข้อก่อนหน้านี้ก็พูด พูดอธิบายให้เราฟังถึงพระเมตตายิ่งใหญ่ของพระเจ้าบอกว่า ฉันจะไม่ขัดสน ทำไมหรือก็เพราะว่าพระเจ้าทรงเป็นผู้เลี้ยงของฉัน วันนี้หากคุณ เลิกอธิษฐานด้วยใจรักที่มีต่อพระเยซูแต่อธิษฐานเป็นแบบเป็นพิธีการขอไปทีละ เปล่าประโยชน์ที่เอาละเดี๋ยวกลับบ้านวันนี้ฟื้นฟูฟื้นฟูกลับไปอธิษฐานจริงๆก็ทำได้นะครับทำได้อาจจะได้สองสามวันคนเก่งหน่อยก็ทำสองสามอาทิตย์นะแต่สุดท้ายมันจะกลับมาเหมือนเดิม การเปลี่ยนแปลงที่แท้จริงในพระคัมภีร์บอกว่าพระเจ้าเป็นผู้ทำไม่เกี่ยวกับการทำของมนุษย์ ไม่เกี่ยวพระเจ้าจะทำตั้งแต่เริ่มต้นจนจบ สิ่งที่เราต้องทำคือว่าเราเข้ามาหาพระองค์เหมือนบุตรน้อยหลงหายที่กลับมาเนี่ยเขาไม่ได้ทำอะไรนะแค่เดินกลับมาหาพ่ออย่างเดียวที่เหลือเนี่ยเสื้อใหม่แหวนใหม่รองเท้าใหม่พ่อเป็นคนทำทั้งสิ้นไม่ขึ้นอยู่กับความพยายามของเราดังนั้นวันนี้ถ้าคุณเลิกอธิษฐานแบบนั้นไปนานแล้ววันนี้ก็แค่กลับมาหาพระเจ้าแล้วขอพระเจ้าทรงสร้างหัวใจใหม่ ฟื้นหัวใจใหม่ ทำหัวใจใหม่เกิดขึ้นอีกครั้งวิญญาณใหม่เกิดขึ้นอีกครั้งในชีวิตของข้าพระองค์ แล้วปาฏิหาริย์จะเกิดขึ้นวันนี้เหตุการณ์ที่เรากำลังเจออยู่อยู่ในการควบคุมของพระเจ้าเมื่อพระเจ้านำเราจนกระทั่งมาพบกับสถานการณ์เช่นนี้พระองค์จะไม่ทอดทิ้งเราพระองค์จะทรงรักษาสัญญาให้เรามีชัยชนะในเหตุการณ์นี้พายุที่พัดมาลมที่โหมกระหน่ำเข้ามาในชีวิตของเราไม่ใช่เพื่อจะทำร้ายเราปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นในครอบครัวเกิดขึ้นในชีวิตไม่ใช่เพื่อทำร้ายเราแต่จะเพื่อให้เราเห็นความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าท่ามกลางปัญหานั้นไม่ต้องกลัวลุกขึ้นมารับเอาตามพระสัญญาขับไล่ไอ้ปัญหานั้นออกไปโดยความเชื่อในพระเยซูคริสต์โดยการอธิษฐานและการพึ่งพาพระเจ้าท่านจะเห็นชัยชนะท่ามกลางเหตุการณ์ที่ท่านกำลังเจออยู่ในวันนี้